แต่ว่าได้แก้น้ำลางนี่นะ ตัวห่างมา3 ปีเลย บอกมันเอามาให้ลองเม็ดเนี่ย
มาสิมา
มันบ่เม็ด
มา
กะ ไม่
มาจ่าสิมาบ่มาจะเคลียร์
มันดีที่
ไม่ไหว
มันเอาเนี่ย
อีพอกินเหล้าไปมาเนาะแม่กาเนาะ แล้วก็เขาก็ดีคักได้เหรอกูว่า เป็นหยังลูก
กำลังเนี่ย
มันไผ
มันเร็ว
อยู่ไส
เออ เร็วเลย ไม่ ว่าไง
เอา
มัน
มึงเอาไปใส่
โมโห
มึงเอาไปใส่
โมโห
อีหลีบ่ลูกล่ะ
เออ
โอกาสตัวแม่
กี่กลัวเอง
เอา
มันไม่เงินกลัว เงิน เงินกันหลายพัน ไป
บักหำมึงตัวกูมึงตัวหั่นน่ะ
กลัวเอง
บอกดีๆได้บาทนี่ลูก
เองวะ
เวลาไปได้หัน
เงี้ยวเอง
เออ
เงี้ยวให้กิบ แบบว่า เงี้ยวแกง
นี่โอแกล้งบ่ลูกล่ะ
ยายก็รู้แกก็รู้
โอ้ย มาแกล้งยายเว้ย เฮ้อ ยายละตกใจเบิด
กูกินแม่ก็รู้
โอ้ย มาสุขสันต์วันแม่แบบนี้ วันนี้แม่ตายตายตาย อีแม่ก็ตกใจเบิดแล้วเนาะ